โอ้โห ดึงมาเดี๋ยว
แก
นี่
จุ่มลงไปจุ่มลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาก่อนทาก่อน ผมมันปลาบึกบ่
หัน หันหันหันบ่ได้นี่บ่มา
อีศพอีศพ
อีสบคือเก่า
นี่ศพใหญ่วะ เห็นมือกันบ่ อีศพใหญ่นี่ อยากเข้ามาเนี่ย
จุ่มลงไปวิ่งไง
เออตกใหญ่
จุ่มลงไป
ปลาบึกปลาบึก
ปลาตัวปลาบึกโอ้บ่แม่นปลาอีสบ
โมเมนโมเมน
ปลาที่สมมึงนี่
ปลา
จุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปจุ่มลงไปสิลากเขาจุ่มลง
อิ่มแล้วบาดนี้
สิลากเขา
เห็นไหมล่ะ
มาสั่นนะวะ
มือหลังให้มาบ่ติ
จุ่มลงไปซื้อจะเฝ้าตัก
เอาลงไปแล้วมั้นี่
เออจุ่มไปซื้อ
พันเขียวไว้ดินี่
เอาสิลากเขาดอก
โอ้ยหลังดูดิ
พ่อเมืองป่าเด้อพ่อ พ่อเมืองป่าเด้อ
ยังเหลืออยู่ยังเหลือกินอยู่
ฟุกขันเขียวไว้จุ่มไปซื้อไหมเดี๋ยวอีลากเขา
นี่ยังตกนี่
ค่อยๆเล่น
เออเออถึกบ่ได้แท้ถึกเงี้ยงเลยนี่
เอา
โอ้โห
โอ้ย
หยาบครับผม เสียนเปื้อ
สายครับ
เออท็อปไทยตัวไหมท็อป
ปลาตัว
อือพี่น้อง
เอาเดี๋ยวไทยนะไทยนะเดี๋ยวนี่